หาหนุ่ม ทำคอนเทนต์แฟนกัน one day
พี่อยู่คอนโดนะหนู มาไหมไม่มีคนนอนด้วยเลย
อ๋อ
นอนกลัวพี่อ่ะ
โอ้ เดี๋ยวหนูไปนอนด้วย
เอาดี
เอาดี
จริง
ใหญ่เปล่า
จบเนี่ยใช่ปะเดี๋ยวพี่ไปยกคอมหนูมาเลย มาเล่นเกมคอนโดพี่เลยไม่ก็มาเล่นเกมด้วยกันไงแล้วค่อยเล่นกันไง
ฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนด้วยนะครับ กลับมาแล้วคิดถึงกันหรือเปล่า ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ล่าสุด YouTube แจ้งเตือนว่าจะไม่ให้ตังค์แล้ว เพราะว่าไม่ลงคลิปสักที ไม่เอาแล้วรักเดียวอะไรอ่ะ เราจะเป็นบังโจรเหรอรู้จักเปล่า วันนี้เราก็อยู่ในประเทศ อิสเรียบ็อกซิ่งนะคะผม ประเทศที่หนุ่มเยอะสาวเยอะชิบหายเลย วันนี้เราจะมา หาหนุ่ม ทำคอนเทนต์แฟนกัน one day เราเห็นเป้าหมายแล้วทุกคน โอ้ย ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกันนะฉันนะคงว่างเปล่าเหลือเกิน เอาจริงเว้ย วิธีการล่อผู้ชายอะ เราแค่มายืนข้างเขา แล้วก็ชี้เขา แล้วเขาก็จะเดินตามเรามา เขาไม่เดินตามกูอะแผนกูไม่ได้ผลชัวร์เฮ้ย เขาชี้ อ่ะ กูชี้ตอบอ่ะ เออ <laughs> กูล่อเลย มาดิ มาดิเร็ว มาดิ มาดิ มาดิเร็ว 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 เฮ้ย เขาเดินตามมาขนาดนี้แล้ว แล้วมีใจดีสัตว์ <coughs> ฮัลโหล พี่
ว่าไงพี่
ไม่ พี่อ่ะ พี่ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ ให้ทายก่อน
โอ้โห ให้ทายด้วย ไอ้เหี้ย
ใช่
กูคงทายถูกมั้ง
เต้านำหน้า
ตัว
ไม่ใช่ ชื่อต่อย เกือบถูกละ
อ๋อพี่ แล้วแม่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เกือบถูกละ ชื่อบอย
แม่อะไรวะชื่อบ่อย
บอยต่อย
แล้วพ่อพี่อ่ะ
ชื่อแมว แล้วเจ้าของเซเว่นชื่ออะไร
ชื่อจ๋อย
เอ้าทำไมชื่อเดียวกันนะ
เอ้า หนูชื่ออ๋อย เจ้าของชื่อจ๋อยเหมือนกันตรงไหน
อ๋อแล้วทำไมเราไม่เป็นเจ้าของเลยอ่ะ
พี่ ไม่เอา เป็นเจ้าของหัวใจพี่อะได้อยู่
เนาะ ไม่เองไปยอดมากี่คนแล้วเนี่ย
อะไร
เองไปยอดมากี่คนละ
ไม่ได้หยอด หนูเป็นลูกเจ้าของบริษัทอะหนูว่าหนูจะมาทำ challenge พี่มีแฟนยังเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีใครเอา
เออสมน้ำหน้า
เอา
หนูก็ไม่มีใครเอาเหมือนกัน
ทำไมว่ากัน อ๋องั้นก็สมน้ำหน้า
โอ้ย โห มาทำ challenge นี้กัน
challenge อะไร
พี่เคยฟังเพลงนั้นปะแฟนกัน one day อะ
เอา everyday ได้ปะ
ฮะโอ้โห
one day ไม่คุ้มอ่ะดิ
เอา 3 วันก็ได้
เอาอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ
เอา week อะ week อะ week อะ
อาทิตย์หนึ่งอะ พี่ไม่ถ้าพี่แบบตกลงอาทิตย์หนึ่งอะพี่ก็ต้องเป็นแฟนหนูอาทิตย์หนึ่งเลยนะ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
เอา
ไม่ก่อนจะเอาอะบอกชื่อพี่มาดีๆก่อน
ชื่อต่อย
ไม่เอา
อ่ะอยากให้ชื่ออะไรอยากได้แฟนชื่ออะไร
ไม่เอาชื่อที่พี่ตั้งอะไม่ใช่ต่อยอะคนเป็นแฟนกันเขาไม่โกหกกันอะ
เอาใช่เหรอ ชื่อโยเกิร์ต
ก็เรา
เอา
ไม่พี่ยังไม่ขอคบหนูเลยพี่ต้องขอคบก่อน
เอาใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยน่ารักจังคบกันไหมเป็นแฟนกันไหม
โอ้โหไม่ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาแล้วเป็นไหมล่ะ
เป็น
เดี๋ยวไปเปลี่ยนหัวดำด้วยเลย
ขอเอาดีปะไปเปลี่ยนเลย
ไปไปไป warp เลย warp ไปเลย
หืม
ตรงนี้เท่ปะ
ให้โชว์เลยครับที่รัก <laughs> ใช่
ใช่เหรอ ชอบปะชอบปะชอบตรงนี้ปะ
ชอบ
ไปถ่ายรูปกันไหม
ไฮ
กินอะไรอ่ะ
กินข้าว
ใช่เหรอได้ช่วยกินเอาปะ
ป้อนได้ไหม
ป้อนเหรอ
<laughs> ใช่
ได้อ้าปากดิอ้าม
งาว
อ้าดิ เอาเอาเอา
<laughs> น้ำลายกูไหลเลย อะไรแล้วพี่กินคำใหญ่หรือคำเล็ก
กินคำเล็กแต่กินเร็วอะดิ
ใช่เหรอ
ชอบไหม
ชอบอะไรดิ อะไรเร็ววะ <laughs> แปลกๆแล้ว
ถ้าเธอกินไม่หมดเดี๋ยวเรากินให้ด้วย
กินอะไรอ่ะกินหนูเปล่า
กินหนูอะไรกินข้าวดิหิวข้าว
โห อ้าวแล้วหนูอ่ะ
เอาเดี๋ยวค่อยกินไง
ใช่เหรอเขาไอ้ตาอ้วน
ใช่ ชอบคนอ้วนไหมล่ะ
นี่ชอบปะดิกอดกอดอุ่น
อ๋อคิดว่าชอบคนผอมเดี๋ยวจะไปเล่นยาให้ไง
โอ้ อะไรพี่ก็อ้วนไม่อ้วนก็เป็นไอ้ตาอ้วนของหนูอยู่ดีไหม
อ่ะใช่เหรองั้นหนูก็เป็นตาอ้วนของพี่ดิ
จากกูไม่อ้วนเอางี้แบบหลังเล่นเกมเสร็จไปหาอะไรกินไหม
ได้ไปไหมล่ะพี่อยู่คอนโดนะหนู
โอ้
มาไหมไม่มีคนนอนด้วยเลย
โห
นอนกลัวพี่อ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวหนูไปนอนด้วย
เอาดี พูดแล้วนะไม่คืนคำนะ
<coughs> พี่จะทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
เอาถ้างั้นหนูไม่ไปละ
ทำไมอ่ะ จะให้ทำเลย อ่ะงั้นเปลี่ยนใจทำ มาไหม
ไปโอเค
กู๊ดบอยอะกู๊ดบอยอะเธอชอบไหม
ไม่
ชอบแบบไหนแบดแบดบอยอ่ะ
ใช่
หนูมาเงี้ยแล้วพี่กระทืบหนูเลยอะในห้องอะ
โอ้โห ไม่ห
เอาไหมแบบเนี้ย
นูแฟนพี่นะทำไมพี่ ต้องทำขนาดนี้อ่ะ
ไม่ก็หนูชอบแบดแบดไง
โอ้โหพี่ก็แบดเกิน
เอาก็นี่ไงแบดพอยัง
ถ้างั้นพี่ลองเป็นคนแบดคุยกับหนูดิ
โหลอีสัตว์ทำอะไรอยู่
เออ
มาอยู่บ้านหรือยังออกจะน่ารักกับพ่อกับแม่
ตอนเด็กๆเรายังอาบน้ำด้วยกันอยู่เลย ทำเป็นลืมใช่
อ๋อใช่เหรอ เออว่ะ ยังว่าสิโตโตมาไม่อาบน้ำด้วยกันแล้วนี่แล้วมาอาบด้วยได้ไหมล่ะ
โอ้โห โหมารับดิ <laughs> กูสู้มือกูสู้มืออะ
ได้ เดี๋ยวรอ เล่นเสร็จนะเดี๋ยวไป
เอาดี
จริง
ใหญ่เปล่า ห้องอะใหญ่ไหม
ได้อยู่
ใช่หรอ
ใช่ พอดีพอดีอ่ะ
พอดีเหรอ
ใช่ชอบไหมหรือว่าชอบใหญ่
โอ้โห ชอบพอดี
เอาไหมหนูชอบใหญ่หรือชอบพอดีอ่ะ
พอดี
พอดีเหรอไม่จะได้วางของไงมันเดี๋ยวมันใหญ่เกิน
ใช่ เออ ไม่แต่ว่าใหญ่ๆก็ดีมันค่อยกว้างไงก็แบบวางด้านวางนี่ได้ใช่
อ๋อ แต่เตียงก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่เหรอ
ใช่เตียง6 ฟุตอ่ะ
โห ได้หลายท่าเลยดิท่านอนอะ
ชอบไหม ใช่
ไอ้สัส
อยากนอนท่าไหนอ่ะ
แล้วพี่อะรักหนูไหม
อ๋อ รักครับพี่ พี่รักหนูมากเลย
โอ้ย เอาแล้วพี่รักหนู รักหนูมากไหม มากเข้าไหน
มาก เท่าฟ้าเลย
ฟ้าไหน ฟ้าแฟนเก่าใช่ไหม
เอ้า
แฟนเก่าพี่ชื่อฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ จบเนี่ยใช่ปะเดี๋ยวพี่ไปยกคอมหนูมาเลย มาเล่นเกมคอนโดพี่เลย ไม่ก็มาเล่นเกมด้วยกันไงแล้วค่อยเล่นกันไง
ฮะ
ไม่เล่นปืนภาษาอังกฤษกัน
วาโลเหรอ
ใช่ใช่เล่นเป็นหรือเปล่า จะยิงโหดไหม
ไม่แล้วพี่จับมือสอนอะไรก็ได้อยู่
ได้ พี่จับมือสอนเลยแบบ นั่งตักอะไรแบบนั้น
โอ้โหกูนึกภาพออกเลยสัส
ได้ไหม หนูนั่งตักพี่แล้วพี่จับมือหนูสอน
กลัวกลัวกลัว ได้
อ๋อ ไม่คิดนานจัง เอาหนูกินอะไรเนี่ย
กินข้าวไหม
มันกินเก่งจัง
อืม อันอื่นก็เก่งนะ
อะไรนะ เนี่ยจุ๊บ
เหลือจากไว้สัตว์
เนี่ยจุ๊บแบบเนี้ยพอไหม
จุ๊บมาตัวเองหรือเปล่า
เจ้าชู้เหรอ
ไม่หนูคนเจ้าชู้เหรอถามจริงตรงไหน
แต่ไม่เป็นไรหรอก พี่ว่าพี่เด็ดพอทำให้หนูอยู่ที่พี่ได้อะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โห มันขึ้นไม่ได้
เว้ยรู้แล้วขี้บ่นจังวะอีอ้วน
เอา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  เฮ้ยแล้วเธอจะตะคอกทำไมวะฮะ
ไปขอโทษได้ไหม
เฮียเดี๋ยวถีบเลย
เอาเว้ยจะแบะใส่เราทำไม
เออโทษโทษโทษที โทษทีนอกบทไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวเจอกู อยากให้ไป แฟนกันวันเดย์กับหนุ่มประเทศไหนก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแต่นานๆที่จะทำนะแบบนี้ไม่ไหวจริงแบบวันละคนวันละคนอะไรเงี้ยไม่ไหวนะ อยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะเพราะว่าพี่ไม่ เอาอะไรกับ
เอาแค่ท่านี้เหรอ
ไอซีอยู่แล้วเอาหลายๆท่าได้ไหมล่ะ
ได้หนูไหวไหมล่ะ
ไหวดิ
ไม่ถ้าหนูไหวพี่ก็ไหวไง
โห โห สู้มือซะด้วย
เอา ไอ้หนูจะสู้มือพี่ทำไม แบบ ขอเป็นแฟนใช่ป่ะถ่ายพรีวิดดิ้งเลยอะ
โอ้โห
แต่งงานเลยอะได้ปะ
แต่งงานโอซีอะ
ใจร้อนด้วย ใช่
เจอกัน5 ทีแต่งงานเลยไง
ใช่ใจร้อนนะดิ
ขอ ไอ้เหี้ย
ไม่น่าใจร้อนนะครับอันนั้นอ่ะ
ถ้าคนมันใช่อ่ะมันก็คือคนที่มันใช่เว้ย
อันไหน
เธอจะโอบเอวเขานานไหม
ไม่แป๊บนึงดิบนอะไรอ้วน
โอ้โหตัวเองเหอะอ้วน
รู้ได้ไงว่าอ้วน
รู้
รู้ได้ไง
เอาแล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขาอ้วน
รู้ได้ไง ตีใหญ่ไง
เอ้า
กินปะ
ตีใหญ่ เอาตีใหญ่แล้วพี่ใหญ่ไหม
อยากดูปะล่ะ
สู้มือชิบหายเลยสัตว์
ให้เช็คก่อนเอาปะ
ได้
ได้แล้วส่งไปละ
โอเค
แล้วถ้าหนูติดใจอ่ะ
เอาติดใจก็ไปต่อไง ไปพอแล้วไม่ต้องเล่นเกมแล้วไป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 
เอ๋อ ทำไมคิดนานจัง พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
ไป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 มารับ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 
พูดอะไรนะปิดคอมจริงนะ เอาดี
โอ้ยไปไม่ได้เป็นเมน
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้โหร้องไม่เป็นไร
ไม่หนูเคยเห็นไฟแดงไหม
อือฮึ
แล้วหนูเคยเห็นรถผ่าไฟแดงไหม
เคย
เออทำไมเขาทำได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้
มันเลอะนะ
มันต้องปราณีคนด้วยเหรอ
สู้
ถ้ามันเลอะอะ
ชิบหาย สู้ชิบหายเลย
มันเลอะแค่เก็บหรือเปล่า
ถ้ากลัวมันเลอะเตียงก็แค่เปลี่ยนที่ที่ไม่ใช่เตียงไง
เนาะมันก็มีระเบียงอยู่นี่
ถูก ไอ้สัตว์กูพอแล้วกูพอแล้วไม่เป็นพูดทุกคนที่ให้ทำจีบหนุ่มประเทศไหนก็ได้แหละทุกคนที่ไปแล้ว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 
นี่ไงล่ะ นี่ชอบไหมล่ะชม แบบ ชมวิวอะชมวิวอะไรแบบนี้
ในวันนี้ได้รู้
จากกันเพราะเธอต้องเชื่อฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่ one day อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่ one day